สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะ วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่หลายคนถามหามากว่าแบบช่วยพี่ช่วยมาอัปเดต Constane หน่อยครับ ผมอยากทำของตาม Constane อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคลิปนี้จัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ของ Constane กันนะครับว่าตอนนี้ Constane ทำอุปกรณ์สวมใส่ใส่อะไรบ้างนะครับ เลข ซี พี ตอนนี้ยืนเมืองนะครับอาจะบอกว่ายืนเมืองก็ไม่ได้ใช้ว่ายืนนอกเมืองดีกว่าครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ซี พี ที่ใช้ในการลงดันเนี่ย สี่แสนสี่หมื่น นะครับใส่อุปกรณ์สวมใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกัน
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด zrcx นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UGphone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UGphone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UGphone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ สอง บาทเท่านั้นเองนะครับตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UGphone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ก่อนอื่นอย่างที่บอกแล้วเพื่อนๆคือ Constane ตัวเนี้ยยังผมยังเล่นอยู่นะ คือผมไม่ได้เลิกเล่นนะครับ ถึงแม้ผมจะ stream ตัวมินิของพี่คิงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว Constane เนี่ยก็ยังมีการแบบอัปเดตตัวละครเติมเงินทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมตามปกตินะครับ ก็ในทุกอีเวนต์ยังเล่นปกตินะ เพียงแค่ว่าเวลา stream อ่ะมัน stream ได้แค่ทีละตัวใช่ไหมตัวเนี้ยผมจะใช้เป็นตัวที่เอาไว้ auto นะครับเป็นหลักตอนนี้มัน auto ได้ทุกดันนะครับในเกม เช่นแบบพวก dungeon ที่ใช้ในการฟาร์มทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมัน auto ได้หมดเลยนะครับลอง test แล้วนะ อย่างดันแมลงก็ auto ได้นะครับดัน ร้อยสามสิบ นะครับ ร้อยสามสิบห้า เขียวก็ auto ได้สบายมากนะครับแล้วก็สามารถ auto ใจเขียวได้ หก wave ด้วยนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับเราใช้อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ status นะครับตอนที่เลเวลร้อยห้าสิบห้าเนี่ยผมอัพ strength อยู่ที่ ร้อยสี่สิบ นะ Dex อยู่ที่ สองร้อย นะครับ Int แปดร้อยสี่สิบเก้า นะครับตัว stat ข้างในนะครับเอาแบบข้างในนะคร่าวๆเอาที่สำคัญสำคัญนะครับ Magic Attack เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับตัว Attack Rate เนี่ย ห้าพันหกร้อย นะครับแล้วก็มี Critical Rate อยู่ที่ ห้าสิบทับห้าสิบหก นะแล้วก็มีในส่วนของตัวพวก Accuracy อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ย critical rate ของผมไม่เต็มนะ แต่ว่าผมจะกดยา rate หรือไม่ก็พวกยา จี เอ็ม เสริมเอานะครับ ถ้า critical rate มันขาด เพราะว่าส่วนหัวผม ผมจะทำ critical rate ใช่ไหมในอนาคต Defense ผมอยู่ที่ สามพัน นะครับ Defense ยืนเมืองนะ สามพัน แล้วก็ Evasion หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ Defense Rate ห้าพันหนึ่ง ดูดเลือดของผมเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว limit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดอ่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับขออภัย ซึ่งเจ้าตัวดูดเลือด per hit เนี่ยจริงๆมันยังเพิ่มขึ้นได้อีกนะ ถ้าใส่หูแวมนะครับ เพราะตอนนี้ผมใส่หูแวมแค่ข้างเดียวนะครับ จริงๆต้องบอกว่าบาง dungeon อ่ะผมใส่เป็นหู def สองข้างด้วยซ้ำนะครับ บางดันก็ใส่สลับแบบนี้นะครับ แต่จริงๆต้องบอกแหละอย่างที่บอกว่าบางดันอ่ะก็ยังจำเป็นต้องใส่หูแวมสองข้างอยู่นะครับ ถ้าจะเล่นให้แบบสบายๆแบบไม่ตายเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือเซต auto ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ กำไลก็เป็นกำไลเศษเหมือนเดิมนะสองข้าง แต่ว่าก็มีกำไลแม็กคินะครับไว้รอสลับแล้วนะ อันนี้เป็น crit damage สิบสี่นะครับ อันนี้ก็เป็น crit damage สิบเอ็ด เปิดหากำไลเจาะแต่มันไม่ได้นะครับ ก็ <laughs> ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็โดยรวมแล้วมันเอาไว้ใช้บางสถานการณ์นะครับ อย่างตัวบอสในดันร้อยสามห้าเขียวเงี้ยที่ผมใช้กำไล amp เพราะว่ามันจะมีบอสตัวหนึ่งที่มันลด critical rate ใช่ไหมมันจะมีบอสที่ลบ rate เราอ่ะผมก็อ่ะเพื่อความชัวร์ไม่ต้องไปคีมันแล้วกันเอา amp ไปตีนี่แหละนะครับ เวลา auto ดันนั้นก็ใช้แบบนั้น แต่ว่าเวลาลงแจอย่างเงี้ยเวลาลงดันทั่วไปก็ใช้กำไลเซียนาตามปกตินะครับ ยังไม่มีกำไลเจาะนะ ส่วนหัวนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เพิ่มความพังพินาศให้กับ zrc ในวันนั้นถ้าใครจำได้ที่ประดับผมหายไป สามสี่ ชิ้นนะครับ ก็คือหัวตัวนี้ผมต้องการจะ reset slot ที่ สอง ออกเพื่อยัดไปที่เข้า rate ใช่ไหมที่ที่อยากจะทำหัว rate rate แปดนะครับ ผมใส่ crit damage ไป หนึ่งใบ แล้วก็หินหนึ่ง หนึ่งเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันแตกสุดท้ายก็คือมาเป็น crit damage สามช่องนะครับ คือทำแบบนี้มันไม่คุ้มนะ ผมผมก็ไม่ตั้งใจนะครับ มันบังเอิญมาให้ผมเองนะ ผมจะสุ่มแบบเอาใบ rate อะนั่นแหละ สุดท้ายก็คือจบเลยนะครับ เจ๊งชัย ก็เป็นหัว crit damage สามรูนะ แล้วก็ extreme สองนะครับ แต่ว่าหัวนี้เดี๋ยวมีในอนาคตน่าจะเปลี่ยนเป็นหัว mithril นะครับ หัว mithril rate เดี๋ยวคุยกับพี่คิงอยู่สร้อยเนี่ยเป็นสร้อย resist บวกสามเหมือนเดิมนะครับ charm เป็น charm บวกแปดนะครับ มอไซค์เป็น อาร์ ดับเบิลยู บวกสิบห้านะครับ ครั้งนี้เป็น extreme ห้าแล้วนะ ตีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ charm นะครับเป็น Emerald บวกแปดครับผม Diamond บวกสี่ Sapphire บวกสี่แล้วก็ Ruby บวกแปดนะครับ ตัว Emerald เนี่ยผมเอาตัวระยะเวลา cooldown Battle Mode สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะมันถูกที่สุดนะ ก็เลยเอาตัวนี้แบบลดระยะเวลา Battle Mode จะให้ auto ไวขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือบวกแปดเนี่ยได้ Defense เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้คืออันที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Ruby นะครับ Ruby เนี่ยได้ Attack นะครับเยอะมาก Attack Rate Crit Damage นะครับเจาะเกราะพวกนี้เยอะมาก แต่ว่าสำคัญก็คือ cool time ของ Battle Mode ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ชิ้นต่อไปที่ผมจะซื้อเป็นบวกแปดก็คือตัว Sapphire นะครับ เพื่อเอา Damage เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ผ้าคลุมก็เป็น mithril เนาะ เข็มขัดบวกแปดครับ ขนเงินบวกเจ็ดแล้วก็ขนทองบวกเจ็ดนะครับ เสื้อยังคงเป็นตัวเดิมนะ เสื้อซิกนะครับ amp เก้า max crit rate สี่นะครับ extreme สอง มือเป็นออสเมียมนะครับ extreme สอง amp สิบ magic attack pure นะครับ อาวุธอ๋อเท้าก่อนเท้าเท้าเป็นแบบเอ่อฟอสกัน amp เจ็ดธรรมดานะครับ extreme หนึ่งเดี๋ยวอันนี้จะเป็นชิ้นต่อไปที่จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือชิ้นถัดไปเลย อาวุธข้างหนึ่งเป็น mithril นะครับบวกสิบห้า crit damage extreme สี่นะขึ้นมาหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เจาะใส่ magic attack อีกข้างหนึ่งเป็น mithril นะครับ เจาะใส่ amp นะครับ extreme ห้า ประมาณนี้นะครับทางด้าน costume เนี่ยผมใส่เป็น magic attack pure ๆเลยนะครับ costume ปีกนี่อันนี้เป็นตัว random นะก็คือ random ไปก่อนเพื่อเอา stat ไว้ลงดันลง war คร่าวๆนะครับเดี๋ยวค่อยไป reset ค่อยไปทำใหม่ในอนาคตนะเอา stat ให้มันยืนดันง่ายก่อนนะครับ ตัวคิ้วไม่ได้ใส่นะครับ แหวนเป็นแหวน rate หนึ่งวงนะครับ crit damage หนึ่งวงแล้วก็ Tyrant กับคีเลียนนะครับประมาณนี้ทางด้าน rune นะครับ rune เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับมี Defense Rate Attack Rate Dex Int Critical Rate แบบ พี วี อี นะอันนี้ยังอัพไม่เต็มนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นพวก Strength นะครับดูดเลือด crit damage ดูดเลือด per hit นะครับ amp ดูด เอ็ม พี เพชร EXP แล้วก็ พี วี อี Final Damage แล้วก็ Magic Attack คือ rune ยังไม่เต็มนะยังทำไม่ครบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บ เอ พี ไว้ทำ rune max cri ก่อน ส่วน Battle Mode นะครับที่ใช้เวลา auto ช่วงนี้นะครับมันจะมีสองแบบแบบที่เน้นสบายไม่ตายเลยก็คือตัวที่เป็นเซต B แบบนี้นะครับ แบบ B เหมือนเดิมกับอีกเซตหนึ่งที่เอาไว้ลง auto เพื่อเน้นความไวกับดันเล็กๆหรือว่าความไวในกรณีที่แบบเรายืนไหวจริงๆก็คือเซตที่เป็นแบบนี้ครับ A B A A ทุกหน้านะครับเพื่อเอา stat ที่เป็นในส่วนของ Max Critical Rate นะครับเซตนี้มันก็มีข้อดีนะครับตรงที่มันตีแรงแต่ว่ามันโดนลบ Defense หนักมากโอกาสที่จะตายในดันก็มีบ้างนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ตายเลยนะครับแต่ว่าอย่างพวกดันใจเขียวเงี้ยนะครับถ้าใช้เซตนี้คือตายนะครับคือตีบอส Tyrant ไม่ได้นะครับตายโดยพื้นฐานแล้วน่าจะประมาณนี้นะตัวนี้คอลเลกชันทำไปก็มันก็เยอะแต่ว่ามันก็เท่าเดิมนะคือผมไม่ได้ทำเพิ่มเลยนะครับมีเสริมไปนิดหน่อยเดี๋ยวอัปเดตคอลเลกชันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวละครของพี่คิงให้ว่าคอลเลกชันอันไหนบ้างที่ทำนะครับอันไหนบ้างที่คุ้มกับเงินที่ทำไปอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตจากตัวละครนั้นอีกทีหนึ่งนะครับโดยพื้นฐานแล้วคอนแตน่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับตัวละครนี้คลาสสิบเจ็ดนะครับเออพูดถึงก็ขอไปแลก ดี พี หน่อยละกันวิธีการแลก ดี พี ก็พอร์ตลักนะเพื่อนๆตรงนี้นะ เมื่อกี้ auto ไว้นะครับเพิ่งเอาออกจากดันเลยสดๆร้อนๆ จะให้ดูความสำคัญของตัวฉายานะครับตัวยศ เนี่ยข้อดีของการทำคลาสสูงๆเพื่อนๆดูดิผิดอันเนี่ยดูดิเห็นไหมเราได้ stack ซับซ้อนกันที่แบบเป็นพลังป้องกันเยอะมากนะครับ ก็มีฉายา สองสาม อันนะรวมๆกันแต่ก็พื้นฐานน่าจะประมาณนี้นะ ตัวละครนี้มีอะไรอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วนะครับ คำถามที่เพื่อนๆถามบ่อยใน stream น่าจะประมาณนี้นะครับสัตว์เลี้ยงผมเคน crit damage หกนะครับ critical rate สองน่าจะประมาณนี้นะครับ ยังเลเวลแปดอยู่นะถ้ารับจ้างผมยังใช้แค่อาริโอเนลตัวเดียวอยู่นะครับ เวลา set bot ก็ก็เซตปกตินะ คือผมจะใช้ battle mode เป็นหลักนะครับ เวลาผม auto ลงดันอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้แบบเนี้ยเห็นปะผมจะมีแค่ pattern เดิมๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ น่าจะแค่นี้เนาะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอนเทนต์อัปเดตสวมใส่ของ Constane นะครับ คิดว่าอาจจะมีอัปเดตของเพิ่มเติมแหละ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ใช่เร็วๆนี้เลยนะครับ เต็มที่ก็คือเท้าตัวนี้นะครับที่ที่มีเล็งๆไว้อยู่แต่ว่ายังไม่มีคนขายแล้วก็ตัวหัวตัวนี้นะครับ คือถ้าพูดตามตรงหัวเนี่ยผมผมเล็งชิ้นหนึ่งไว้อยู่นะครับ ก็คือในส่วนของ หัวตัวนี้นะครับจริงๆมันมีสองอันนะครับ แต่ว่าราคามันมันยังมันยังได้อีกอ่ะ <laughs> มันมันยังลงได้อีกนะครับกำลังรอราคาลงอยู่ก็คือชิ้นหนึ่งก็คือนี้แหละนะครับ ก็คือหัว critical damage นะครับใส่ใส่ rate นะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีคนขายนะหมายถึงว่าราคามันผมผมรู้สึกว่าราคาที่ถูกใจอ่ะยังไม่มีคนลงมาให้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือหัวพิทิวนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าราคามันถูกลงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย ผมคุยกับพี่คิงอยู่ว่าผมจะเอาไบออฟของพี่คิงเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวซื้อไบออฟของพี่คิงต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงขายตลาดซื้อเป็น gem เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยรอราคามัน น่าประทับใจกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็คอนแทนก็ค่อยเติมของเพิ่มอีกทีหนึ่งตอนนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ถ้าชอบผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆ เซตนี้ auto ได้ทุกดันนะครับรวมถึงดันงูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ